เป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางมาจากลาว
ปลอดภัยดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็วันเสาร์นะครับ เวลาตีห้านะครับวันนี้ก็มีน้องๆที่เดินทางนะฮะมาจากลาวนะฮะลงทางเดินทางมาถึงที่หมอชิดนะฮะเราก็ มีหน้าที่ไปรับน้องๆนะฮะที่ บขสนะครับผมก็วันนี้เราก็ไปรับน้องๆกันเลย ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังขับรถไปรับน้องๆนะครับผมที่แรงงานลาวนะครับผมก็อีกประมาณสี่นาทีก็ถึงแล้วนะครับ น้องเขาก็มาถึงแล้วก็รอที่ที่ สถานที่ขนส่งนะฮะ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับน้องๆก็รออยู่นะฮะ โอ้ยมองไม่เห็น เป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางมาจากลาว
อ๋อปลอดภัยดีค่ะแล้วก็
ครับผมก็ ทางเราเจ้าหน้าที่ของเราอำนวยการเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากค่ะยอดเยี่ยม
นี่มาครับ
คือทางความว่องไวแบบว่าสุดยอดประทับใจค่ะ
โอเคครับก็อันนี้ก็บอกด้วยว่าอยากให้พี่น้องคนลาวที่ ที่ทำเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอยู่อยากให้ทำ MOU เนาะนะครับผม
อ่ามีค่ะเนี่ยเนี่ยยังมีอยู่สี่ห้าคนหลานเองเลย
เนาะ อ๋อเนาะก็ผมว่า
สองคนเนาะ
MOU มันจะสะดวกสบายสบายกว่าที่ท่องเที่ยวนะฮะก็เนี่ยฝากน้องๆพี่น้องลาวพูดภาษาลาวเลยก็ได้ครับ
<laughs> ภาษาลาวจะตาย
<laughs> โอเคฮะก็เชิญชวนภาษาไทยก็ได้ครับ
ก็ภาษา ก็ถ้าใครคนสนใจจะทำเป็นเอวีซ่าก็ติดต่อมาได้นะคะเพราะว่าเขาทำแบบว่าทีมงานดีแบบบริการดีมาก
อ่า
ก็เชิญชวนพี่น้องชาวลาวนะคะ
ทำจริงได้จริงนะครับผม
ทำจริงได้จริงค่ะว่องไวค่ะด่วนค่ะทันใจ
<laughs> ไม่มีไม่มีการหลอกลวงแน่นอนนะครับ
ไม่มีค่ะและบริการส่งถึงที่โอ้โหสุดยอดประทับใจมากตั้งแต่ประเอ่อถึงประเทศไทยมาจนถึง
ครับ <laughs> โอเคครับผม
เนี่ยเดินทางแบบว่าโอ้ประทับใจมากๆโอ้โหสุดยอดแบบว่าดูแล
เจ้าหน้าที่ฝั่งโน้นก็ดูแลนะฮะ
take care จนแบบ ไปส่งทุกทุกจุดที่แบบตรวจโรคอ่ะ
จบงาน <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยเอกสารนะครับ
อ่า จน ใช่ค่ะส่งถึงคิวรถเลย
โอเคครับผมก็
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ
ผมก็ตอนนี้เราก็ ไปส่งอีกนายจ้างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็ไปส่งพี่เขาที่ถึงที่อยู่แล้วถึงนายจ้างถึงบ้านนายจ้างเลยนะครับ ผมก็อันนี้ก็ไปส่งให้นายจ้างอีกท่านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมี พี่น้อง ลาวเนี่ยอีกสองคนนะฮะอยู่ด้านล่างรถเราเลยนะครับ ผมก็สองคนนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ผมมาครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็อันนี้เราก็บริการถึงที่นะ เวลานี้ก็ตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่งเราก็ไปส่งถึงที่เลยนะครับ ก็ นายจ้างทุกท่านนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ เราเต็มที่นะครับ เอกสารเราดำเนินการให้ตั้งแต่ ต้นนะฮะจนจบแบบนี้เลยนะฮะ เมื่อที่เรามาส่งให้นายจ้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีการอ่าขอเอกสารของอ่าแรงงานนะของคนงานเนี่ย เพื่อจะไปแจ้งถิ่นที่อยู่ให้ด้วยนะครับนายจ้างไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ผมอันนี้เราบริการให้ จบนะครบทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะถ้าไม่จบเราไม่เก็บตังค์นะครับ <laughs> เราไม่เก็บค่าบริการนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปส่งให้นายจ้างอีกท่านหนึ่งนะครับผมบาย โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านนายจ้างแล้วนะก็มาจอดรถแล้วก็เดี๋ยวพาพี่เขากับน้องเขาไปส่งที่ให้นายจ้างนะครับ ผมที่ร้านขายบะหมี่อยู่ข้างนอกนี่นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เอกสารก็ครบทุกอย่างนะครับ ผมเป็น แรงงานสัญชาติลาวนะครับ ผมก็มาในระบบ MOU นะครับ ผมก็เอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่าน บริษัทจัดหางาน TW นะครับผม